สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาสรุปตู้กาชา Brave Selection กันแบบสั้นๆนะครับทำไมต้องต่อเทอมเขาว่าสั้นๆ เพราะว่าตู้นี้ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงเยอะขนาดนั้นนะครับแค่มีโกอาร์ตที่ผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นบางคนยังอินกับโกอาร์ตอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา พูดโดยภาพรวมของตู้นี้กันนะสำหรับตู้กาชา Brave Selection เนี่ยแน่นอนมาวันนี้เลยวันที่คลิปลงนะครับก็คือวันที่ สิบเอ็ด มกราคมบ่ายสองโมงอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมก่อนบ่ายสองโมงนะครับ ตู้นี้เนี่ยอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบ เพราะฉะนั้น เตือนนิดนึง รอดูตู้กลางเดือนก่อน จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับอย่าเพิ่งรีบกดนะสำหรับตู้นี้รอดูตู้กลางเดือนก่อนก็คือวันที่ สิบสาม สิบสี่ spoil ตู้กลางเดือนจะมานะครับอ่าเกมเนี่ยจะปล่อยตู้กลางเดือนมานะครับจะปล่อยให้ดูว่ามีตัวอะไรมาและ ability เป็นยังไงให้ตัดสินใจกันเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ทางที่ดีอย่าเพิ่งรีบนะครับอ่ายกเว้นคุณรอมานานแล้วคุณอยากได้จริงๆนะครับแต่ยังไงก็ลองดูคลิปนี้ก่อนเผื่ออาจจะเปลี่ยนใจกันได้นะครับ สำหรับตู้กาชานี้นะผมขอข้ามตัวละครไปก่อนนะเราจะมาดูเรื่อง rate ก่อนนะครับแล้วค่อยไปสรุปโดยรวมแต่ละตัวผมไม่เจาะจงนะคลิปนี้ผมจะไม่ไปนั่งอ่านทีละตัวแล้วนะเพราะว่ามันมาบ่อยจนซ้ำซากจำเจเกินนะผมจะบอกข้อดีข้อเสียว่าน่าสนใจยังไงไม่น่าสนใจยังไงแล้วกันนะครับสำหรับตู้นี้ rate ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นที่น่าสนใจกับตู้นี้เพราะว่าไม่มีหลุด rate ตู้นี้ไม่มีหลุด rate มีตัวละครเพียงห้าตัวละครเท่านั้นนะครับแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือน่าเสียดายมันไม่ใช่หกนะครับเป็นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าออกก็มีแล้วถ้าไม่ออกก็ทองไปเลยนะครับมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เองเนาะ step ที่หนึ่ง หกร้อยห้าสิบ สอง เจ็ด สองร้อยและที่เหลือสองร้อยห้าสิบหมดส่วน step ที่ห้ากับสิบเขาจะการันตีตัวละครห้าดาวให้คุณหนึ่งตัวละครก็ หนึ่งในห้าตัวละครนี้นะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องของเราแบบเร็วๆเลยนะครับ ตู้นี้เนี่ยตัวละครทั้งห้าตัวมันเจ๋งไหมมันดูดียังไงนะครับ ต้องบอกก่อนตัวละครในตู้นี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละคร limited นะและก็ไม่ใช่ตัวละครเทศกาลด้วยเพราะฉะนั้นทุกตัวละครในตู้นี้ออกจากตั๋วฟรีได้หมดเลยนะครับตั๋วเงินตั๋ว Brave Soul หรือตั๋วทองเนี่ยมีสิทธิ์ออกให้คุณได้หมดเลยนะครับ โกอาร์ตเหมือนพิเศษก็จริงแต่ว่าตัวละครปกตินะไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะซึ่งผมจะไล่จากซันเงสึก่อนเลยนะซันเงสึเอาจริงผมไม่ได้ใช้ยกเว้นในหอคอยเลยนะครับอย่างอื่นผมไม่ได้ใช้เลยสำหรับซันเงสึ เนาะอันนี้คือผมใช้ได้แค่หอคอยอย่างเดียวอย่างอื่นผมไม่ได้ปั้นมาสู้นะครับตัวละครที่เก่งกว่าเขาเนี่ยมีเยอะแยะเพราะฉะนั้นก็ผมเลยจะ ไม่หยิบมายกประเด็นอะไรมากนะครับส่วนในเรื่องภาพรวม gameplay ability เป็นยังไงบ้างเก่งนะครับ gameplay ภาพรวมเนี่ยคือดูดีนะครับมันไม่ได้แย่นะครับสำหรับ gameplay แล้วก็ ability โดยรวมนะครับมันไม่ได้ดูแย่แต่ว่า มันสู้ตัวละครใหม่ไม่ได้ในเรื่องของค่า status แล้วก็ ability ต่างๆนะครับตัวละครที่ทำหน้าที่เหมือนมันเก่งๆก็มีเหมือนกันนะเก่งกว่ามันก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นสำหรับเทสะซันเงสึนะครับ ตัวต่อไปซุยฟงคู่โยริจิตัวนี้เนี่ย gameplay ก็เก่งนะ gameplay ก็ดีนะครับที่น่าสนใจก็คือลิงก์นะครับลิงก์เขาเนี่ยคือ เมื่อเลือดเต็มเพิ่มความเสียหายทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อเอาไปใส่ให้สีส้มเผื่อคุณจะเอาไปทำแบบระเบิดกิวนะครับอ่าสำหรับผู้เล่นใหม่งงๆระเบิดกิวคืออะไรก็คือ เข้าไปในดันกิวแล้วก็กด ulti ระเบิดทีเดียวทะลุทะลุไปเลยอ่ะนะครับอ่าอันนั้นคือระเบิดกิวนะครับผู้เล่นใหม่อาจจะยังงงๆนิดนึงเนาะก็มันเป็นลิงก์เลือดเต็มแล้วกันคนที่ใช้ตีกิวแบบทำ speed เนี่ยเขาชอบใช้กันนะครับ ส่วนในเรื่องของข้อดีอย่างอื่นมันมีอะไรบ้าง gameplay มันก็ดีนะครับ ability มันก็ดูดีแต่ก็ตามนั้นถ้าเกิดเอาไปเล่นจริงๆมันก็ยังคง ตัวละครใหม่ๆมันก็มีเก่งกว่านี้นะครับตัวละครใหม่ๆก็ยังก็เก่งกว่าสองตัวก็เก่งกว่าตัวละครตัวนี้ผมเกือบพูดสองตัวเพราะว่ามันเป็นตัวละครเดียวที่มีสองตัวนะครับเออไอ้นี้คือเป็นตัวละครเดียวที่มีสองตัวก็คือคุณสามารถเล่นได้ทั้งยูริจิแล้วก็ซุยฟงคุณสามารถกดสวิตช์ได้เลยนะครับมันจะมีปุ่มสวิตช์อยู่กดได้ตลอดเวลาว่าคุณอยากจะเล่นตัวละครอะไรแต่ในเรื่องของแอนิเมชันมันแค่เปลี่ยนไปแต่ผลลัพธ์ที่มันได้ยังคงเท่าเดิมนะครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนเรื่องสถานะเท่านั้นเลยนะครับสถานะผิดปกติเท่านั้นเลยนะครับดีไหมก็ดูดีดูดีนะตัวนี้เพราะว่ามันมีในเรื่องของลิงก์ที่ดีตามที่ผมบอกเลยคือเลือดเต็มบวกทุกอย่างยี่อ่าเลือดเต็มเพิ่มความแรงทุกอย่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อิจิโกะขาวอายาคาชิไอ้นี้เป็นตัวละครที่ผมได้ใช้ได้ใช้จริงๆเลยนะครับสำหรับผมนะอ่านอกจากใช้หอคอยนะผมบอกก่อนเลยว่าทุกตัวที่ผมพูดมาเนี่ยใช้ในหอคอยได้หมดนะครับแต่ไอโกขาวเนี่ยนอกจากหอคอยผมเอาไปใช้ในเรื่องของตีกิว ตีกิวไร้สังกัดระยะประชิดนะครับผมใช้โกขาวแต่ คนที่จะเปิดตามผมต้องการเอาไปตีกิวถ้าเกิดคุณมีตัวละครจำพวกนี้ คุณไม่จำเป็นต้องหาโกขาวอายาคาชินะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะถ้าคุณคุณมีโคมามูระฟ้ามี อุลาฮาระม่วงตัวนี้แล้วก็ซุยฟงแดง โกขาวอายาคาชิคือแทบไม่จำเป็นเลยนะไม่จำเป็นเลยดีกว่านะครับเพราะว่า ตัวพวกนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกันได้ดีกว่านะครับยิ่งซุยฟงมัน boost ได้เออแต่คุณอาจจะขาดตัวหนึ่งคุณอาจจะไปใช้เป็นซุยฟง โกขาวตัวเมื่อกี้แล้วก็สาย skill ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงคุณต้องมีตัว boost เนาะแต่ว่าถ้าเกิดในหน้าที่ของตีตัวปกติเนี่ยหน้าที่ตีปกติเนี่ย โคมามูระซุยฟงแล้วก็อุระละมันมาเบียดแทนได้เลยนะครับเพราะว่าสามตัวละครนี้เก่งกว่า นะครับเก่งกว่าโกขาวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีสามตัวละครนี้แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไปสนใจโกขาวมากนะครับ อ่าเอาไปใช้หอคอยได้ไอหอคอยคุณไม่ต้องห่วงมันใช้ได้อยู่แล้วทุกตัวนะครับ อ่ะไปดูตัวละครต่อไปสำหรับอุนคิโอล่าสังเวียนนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสังเวียนนอกจากคุณเอามาใช้เนี่ย ยังเอาไปใช้ในสังเวียนได้ด้วยแต่ว่าไม่ได้เก่งในสังเวียนทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่ได้เก่งในสังเวียนขนาดนั้นเพราะว่า ตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ตัวละครสังเวียนเก่งกว่าอุนก็มี อ่ะตัวละครอื่นที่ไม่ใช่สังเวียนนะเก่งกว่าเขาก็มีนะครับพี่อุนตัวนี้เนี่ยมี ability ที่ดีนะโจมตีทะลุ barrier แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ไม่ได้เก่ง ในสังเวียนขนาดนั้นนะครับอืมก็ปัดทิ้งไปก็หน้าที่หลักๆที่ผมเอาไปเล่นก็คือหอคอยนะครับเอาไปโชว์ให้คนดูได้แหละว่ามันพอผ่านในชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้ได้นะครับซึ่ง จากที่เห็นว่ามันผ่านได้หลายๆชั้นเนี่ยที่มันกำหนดว่าเป็นอลันคาตัวเขาเองก็ไม่ได้แย่นะผมบอกก่อนเลยว่าตัวเขาเองก็เก่งเหมือนกันนะครับแล้วก็สู้บอสในสังเวียนเอ้ยในหอคอยได้เก่งเช่นกันนะสำหรับอุนตัวนี้นะครับเพราะว่ามีเสกอ่อนแรงเองได้นะครับแทบไม่ต้องกลัวในเรื่องของตายเกิดเลย อ่ะ ตัวสุดท้ายนะครับโกอาร์ตนะครับโกอาร์ตผมจะบอกคุณเลยว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะมีคนถามหลังไมค์เหมือนกันว่าพี่เก่งไหมตู้นี้นะครับครั้งแรกผมไม่รู้เลยว่าตู้นี้มันมาไอที่ผมอัดอยู่เนี่ย ผมอัดวันที่สิบเอ็ดช่วงเช้าเลยนะเออมีคนถามมาว่าพี่ตู้นี้เปิดดีไหมผมก็งงเฮ้ยตู้อะไรวะเพิ่งมาเห็นประกาศอ๋อไอ brave selection ไอโกอาร์ตเนี่ย มันเก่งไหมมันแรงไหมมันก็เหมือนเดิมนะมันแรงขนาดไหนมันก็แรงอย่างนั้นมันเก่งแบบไหนมันก็เก่งอยู่แบบนั้นแต่ว่ามีตัวละครที่เก่งกว่ามันออกมาตอนนี้เนี่ยที่ดูดีกว่าและผมเชื่อว่าหลายคนมันไปเปิดตู้ที่ดูดีกว่ามันเยอะแล้วนะครับไอโกอาร์ตเนี่ยที่ผมใช้นะที่หลักๆเลยนะ ตีกิว ตีกิวแล้วผมมามีห้าห้าผมเลยยังนิยมใช้เขาอยู่เพราะว่าต้องเอาไประเบิดกิวนะเออเอาไปแบบข้ามข้ามบางจังหวะใช้ ulti ข้ามแต่คนที่ไม่มีโกอาร์ตเลย นะครับไม่มีโกอาร์ตเลยต้องการโกอาร์ตมาใช้นะครับอาจจะเอาไปตีกิวบ้าง อะไรพวกนี้ซึ่งถ้าเกิดคุณมีตัวละครเหล่านี้ถ้าคุณจะเอาโกอาร์ตไปเล่นสาย skill นะและเอ้ยถ้าคุณจะเอาโกอาร์ตเนี่ย ไปเล่นเป็นตัวบังคับมือในดันกิวนะแล้วคุณยังไม่มีเลยนะอันนี้คือคุณไม่ได้เปิดหาเพิ่มไม่ได้เปิดหาคัมภีร์เพิ่ม คุณมีฮิสึกยะมีโกม่วงอยู่ไอโกอาร์ตไม่จำเป็นเลย นะครับ โกอาร์ตเนี่ยมันสังหารยมทูตกับไร้สังกัด ฮิสึกยะสังหารยมทูตแรงที่สุดในเกมตอนนี้ก็สีเขียวเหมือนกันโกอาร์ตตัดทิ้งไปฮิสึกยะดูดีกว่านะครับการสถานะเหมือนกันเนาะส่วนไร้สังกัด ไอโกขาไอโกม่วงนะอิจิโกม่วงสงครามเลือดพันปีตัวเขาเนี่ย ก็แรงเหมือนกันนะครับแรงระดับต้นๆของเกมเลยผมให้แรงเป็นแบบ มันแรงมากๆอ่ะไอโกตัวเนี้ยนะโกม่วงนะครับก็เป็นรองแค่ฮิสึกยะแล้วก็เป็นรองแค่อิชิดะฟ้าตอนเปิด ตอนเปิดเกตเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยแรงมากๆเนาะเพราะฉะนั้น ตามที่บอกนะครับว่า ถ้าคุณมีสองตัวละครนี้แล้วแล้วคุณหาโกอาร์ตเพื่อที่จะไปผ่านดันกิว ยมทูตระยะประชิด นะครับแล้วก็ไร้สังกัดระยะประชิด สองตัวละครนี้ มีแล้วไม่จำเป็นต้องหาขนาดนั้นนะครับและตู้มันก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นเพราะว่าตัวละครที่ร่วมตู้เนี่ยไม่ได้ ดูดีมากมายขนาดนั้นนะครับและอีกอย่างตัวละครพวกนี้ออกจากตั๋วฟรีได้และที่สำคัญตัวละครพวกนี้ เป็นตัวละครเก่า แล้วนะครับเก่าเกินปีกว่าสองอ่าปีกว่าๆแล้วนะครับปีกว่าๆแล้วซึ่งปีกว่าๆเนี่ย คุณจะเห็นพวกเนี้ยไปอยู่หลังตู้อีกมากมายในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่รีบจริงๆไม่จำเป็นต้องหาแต่ถ้าคุณรีบจริงๆคุณรีบจริงๆอยากได้เปิดได้นะไม่ผิดนะครับไม่ผิดแต่ก็ตามที่บอกว่า รอ รอ รอวันก่อนนะครับรอวันกลางเดือนก่อนนะรอวันที่สิบสาม สิบสี่ก่อนมันจะมี spoil ตู้มานะครับเกมจะปล่อยมาว่าเป็นตัวละครอะไรให้ตัดสินใจทีหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยตามที่บอกเลยว่า สำหรับผมมันไม่ได้น่าสนใจนะครับ brave selection ปกติผมไม่ค่อยน่าสนใจอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นคุณอยากได้จริงๆถ้าเกิดคุณอยากได้จริงๆมันก็น่าสนใจอีกระดับหนึ่งเพราะว่า rate มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหลุด rate มันไม่มีหลุด rate แล้วมันมีแค่ห้าตัวละครเท่านั้น เผื่อคุณสนใจจริงๆนะครับโกอาร์ตยังเก่งไหมยังเก่งผมบอกเลยยังเก่งแค่มีตัวละครที่ทำหน้าที่ได้ดีกว่าโกอาร์ต ไม้คุณแล้ว นะ อ่าแค่มีตัวละครที่ทำหน้าที่ดีกว่าโกอาร์ตไม้คุณเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้เนาะ ไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ